แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง monster อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมีการมาแจกเร็วๆนี้นะครับซึ่งเป็นตระกูลที่จะเรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งเลยนะทุกคนนะเก่งหลายตัวเลยด้วยกันนะครับ <coughs> ก็คือตระกูลนะครับผมอสุรานะครับผมมันมาแจกตัวของอสุราไฟเนาะทีนี้ตัวของอสุราไฟเนี่ยจะเข้ามาแจกในวันที่ 14 กุมภานะครับสิ้นสุดในวันที่ 16 กุมภาเนาะรวมกันก็ประมาณ 2 วันนั่นเองนะครับวิธีการได้รับก็ง่ายๆครับเล่นโถง dungeon ปกติแล้วก็เก็บชิ้นส่วนนะครับพอเก็บชิ้นส่วนเสร็จปั๊บก็เอาชิ้นส่วนมาเปิดเราจะได้สูงสุดใน 5 ตัวนะครับผมต่อการลง1ชั้น1ถึง30นะครับในแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะฮะ ต่อไป <coughs> มาพูดถึงตระกูลน้องกันดีกว่าว่าตระกูลอสุราเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่เก่งแล้วก็ใช้งานแบบไหนใส่รูนแบบไหนยังไงบ้างนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของอสุราธาตุไฟกันก่อนนะครับอสุราเนี่ยเป็นแก๊งที่จะเรียกได้ว่าเก่งทุกธาตุนะครับอันนี้บอกก่อนเลยแล้วก็เป็นฝ่ายเฟสของการแบบโจมตีซะส่วนใหญ่เนาะ อสุราไฟนะครับผม skill หนึ่งของน้องเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผม3ครั้งการโจมตีเนี้ยจะมีโอกาสแปะในเรื่องของประทับตา2 turn นะครับนอกจากนี้นะครับผมถ้าค่า ATK ของเราเนี่ยสูงกว่าศัตรูเนี่ยจะเป็นการโจมตีเพิ่มอีก turn หนึ่งเท่ากับว่ามันจะมีโอกาสโจมตีสูงสุดถึง4ครั้งเลยนั่นเองนะครับเก่งมากนะครับผม skill ที่2ครับผมเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดียวเนี่ย3ครั้งครับการโจมตีถ้ากรณีที่เราตีติด critical เนี่ย จะเป็นการเพิ่มเกจเนี่ย 15% นะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับการโจมตีเนี่ยจะสูงสุดถึง6ครั้งด้วยกันขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีของเรายิ่งค่าพลังโจมตีเยอะก็ยิ่งจะตีเจ็บนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตีเยอะนั่นตีหลายครั้งนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อมาครับไคลแม็กก็คือ skill ที่3ครับผมโจมตีศัตรู4ครั้งครับผมเพื่อสร้างความเสียหายโดยไม่สนใจเอฟเฟกต์ลดพลังทุกประเภทนะครับก็คือตีแบบทะลุไปเลยนะครับผม <coughs> ฮะและการโจมตีในการโจมตีแต่ละครั้งเรามีโอกาส 30% นะครับผมที่จะเป็นการเพิ่ม cooldown ขึ้นไปเวลา1 turn นะครับผมก็คือแบบเพิ่ม cooldown ศัตรูได้นะครับผม จำนวนการโจมตีจะสูงสุดถึง8ครั้ง <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยโดนตีแต่ละทีในขี้เทียบพุ่งนะผม โดยขึ้นอยู่ความต่างของค่า ATK ของเรากับเป้าหมายนั่นเองนะครับก็ <coughs> keyword ตัวนี้ก็ง่ายๆครับพยายามทำตัวของATK เยอะๆนะครับพยายามทำ ATK พื้นฐานแบบหนักๆหน่อยอย่างเงี้ยบวกหลังสักประมาณ 2,000 อย่างเงี้ย ATK บวกหลังนะครับเราก็ไปหนัก cri rate cri mage อย่างเงี้ยก็น่าจะ one shot kill ได้ไม่ยากนะผมทุกคนเป็นตัวที่ตีเจ็บมากนะผมการใช้งานของน้องเนี่ยส่วนมากผมว่าน่าจะเอาไปเล่นแบบ phase ของการเล่นเจาะๆหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบพวก ทำ damage แบบแรงๆเงี้ยแล้วก็ น่าจะเล่นในเรื่องของเนโคได้นะครับแล้วก็ตัวของ สามหัวได้นะครับตัวนี้เก่งเอาไปเล่น PVP PVE ได้อยู่นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ rune ที่แนะนำผมแนะนำเป็น rune ตัว A เลยนะ rune ตัว A หรือ rune ดาบ rune พิฆาตที่เราเรียกกันนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอสุราธาตุน้ำตัวนี้จริงๆเองก็เก่งนะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมตระกูลอสุราเนี่ย skill 1ก็เหมือนกันนะครับก็ตีแล้วก็แปะประทับตาได้นะครับแล้วก็ถ้า ATK เราเยอะนะครับก็จะตีเพิ่ม1ครั้งนะครับผมส่วน skill ที่2ของอสุราธาตุน้ำก็จะเหมือนธาตุไฟเนาะคือเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดียวใน3ครั้งถ้าตีติดคีเนี่ยเราก็จะได้เกรดเนี่ย 15% นะครับแล้วก็โจมตีสูงสุดถึง6ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับ ต่อไปครับผมสลับตัวของ skill ที่3นะครับอันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับผมทุกครั้งที่โจมตีศัตรูพลังโจมตีของตัวเราเองอาจจะเพิ่มขึ้นทีละ50หน่วยสูงสุดถึง 1,000 หน่วยก็ถือว่าเยอะนะครับทุกคนนะนอกจากนี้นะครับผมเมื่อพลังโจมตีของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดแล้วนะครับผมจะเป็นการโจมตีที่ได้เปรียบเชิงท่าเสมอนะครับก็พยายามแบบ ออก turn บ่อยๆตีบ่อยๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับตัวนี้จริงๆอ่ะมันเหมาะกับการที่จะเอามาเล่นใน phase ของการเล่นตีคนซะมากกว่า Guild War Sig War เนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับผมเล่นแบบยื้อๆหน่อยอะไรประมาณนั้นเป็นต้นเนาะแต่ตัวนี้แอบใช้งานยากเพราะว่ามันอาจจะต้องมีในเรื่องของการเก็บ stat พอเก็บ stat ไปเสร็จสรรพเนี่ยมันนานมากกว่าจะเก็บครบอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยจะถูกหยิบถูกจับมาใช้ในคอนเทนต์แบบหลายๆคอนเทนต์สักเท่าไหร่นะครับอันนี้แอบหยิบยากนิดนึงนะครับผมรูที่ได้นำก็เป็น Extra Turn นะอันนี้เป็น Extra Turn เลยนะครับ Extra Turn แล้วก็อาจจะเป็นตัว phase ของเคาน์เตอร์หรือเนเมซิสอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ ต่อไปครับธาตุลมธาตุลมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะสามารถที่จะเอาไปใช้งานในช่วงเริ่มต้นนะได้ดีมากๆนะครับดีเลยนะครับผมแต่ว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยตัวแทนมันค่อนข้างที่เยอะเนาะบทบาทของน้องก็จะแบบแซมลดลงไปแต่ว่าก็ยังคงเก่งอยู่นั่นเองนะครับ <coughs> skill ที่2ของอสุราธาตุลมก็คือเป็นการโจมตีหมู่นะ 2-3 ครั้งนะครับโดยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นการแปะในเรื่องของ buff พิษด้วย2 turn นั่นเองนะครับผม ก็เป็นตีหมู่แล้วก็แปะพิษได้นะครับผมไคลแม็กของน้องคือ skill ที่3ครับทุกคนโจมตีศัตรูทุกตัวเลยครับผม 3-5 ครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นการดูดซับเกรดเนี่ยทีละ 20% นะครับยิ่งเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ลบพลังมากเท่าไหร่นะผมโอกาสที่จะเป็นการเพิ่มจำนวนโจมตีก็สูงขึ้นเท่านั้นก็คือประมาณว่ายิ่งถ้ามีในเรื่องของ debuff แดงบนหัวเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีแล้วแบบเหมือนคล้ายๆโจมตีบ่อยโจมตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ตัวของอสุราลมผมว่า เล่นแบบหอได้นอนฟรีได้ตีวอลซิกวอลแล้วก็อารีนา RTA ได้อยู่นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะส่วนตัวผมชอบเป็นการใส่เป็นเว stun มากกว่านะทุกคน stun วิวเงี้ยน่าจะ work นะครับผมประมาณนั้นเนาะต่อไปครับผมธาตุที่ผมเกลียดมากอสุราแสงไม่ชอบจริงๆนะครับผม ก็คือ skill ที่2ของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูเนี่ยเป้าเดี่ยวนะครับ3ครั้งถ้าตีติด cri ก็จะเป็นการได้เกรดทีละ 15% นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือจำนวนการโจมตีเนี่ยจะสูงสุดถึง6ครั้งขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของเรายิ่งตัวของพลังโจมตีเราเยอะนะครับผมมันก็จะทำแบบการตีหลายๆฮิตได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อไปนี่คือ skill ที่น่าเกลียดมากสำหรับตัวของอินทราธาตุไม่ใช่อินทราสิไอตัวของอสูรเนี่ยธาตุแสงนะครับก็คือเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมเมื่อเราโจมตีครบ 7 ครั้ง พอตีจะครบ 7 ครั้งมันจะเป็นการตีหมู่ปึ้ง และไอการโจมตีหมู่เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวน้องเองอ่ะ 30%แล้วก็จะเป็นการโจมตีเพิ่มเติมใส่ศัตรูทุกตัวทำให้เกิด crit stun เป็นเวลา1 turn นะครับผมโห มันแบบพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมากทุกคนถ้าตีครบ 7 ครั้งปั๊บนะมันจะมีการโจมตีโบนัสเพิ่มอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ไอการโจมตีโบนัสเพิ่มในครั้งนี้ก็คือเป็นการ skill 3นี่แหละซึ่งมันเป็นการโจมตีหมู่ การโจมตีหมู่ตรงเนี้ยมันมีโอกาส stun สูงมากแทบจะแบบติด 100% อ่ะผมเจอทีไรเนี่ยคือแบบ stun ตลอดเลย ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะที่ผมเจอเยอะๆเลยก็จะเป็น Guild War Sig War นะโอ้โหแบบเจอจนร้องอ่ะจนแบบโอ้พี่พอเกินผมไม่ไหวจริงๆว่ะ <laughs> เจอจนผมร้องอ่ะจริงตัวของสลับตัวของ อสูรธาตุ SA ไอตัวเนี้ย อสุราธาตุแสงนะแบบไม่ไหวจริงๆ rune ที่แนะนำก็จะเป็น Extra Turn นะครับ Extra Turn Destroy เนี่ยเจอบ่อยมากเจอบ่อยแบบบ่อยๆนะฮะต่อไปอันนี้ก็เจอบ่อยๆนะส่วนตัวเองก็มีนะครับแล้วก็ค่อนข้างชอบน้องพอสมควรนะครับอสุรามืดเนี่ยผมเรียกได้ว่าเป็นมหาเทพเลยก็ได้นะครับไม่ใช่อสุราอีกแล้วอสุราถูกแล้ว <laughs> ชอบจำสับสนนะอสุรากับอินทราเนี่ยจำสับสนนะทุกคนขออภัยด้วยจริงๆตัวของอสุราธาตุมืดเนี่ยเป็นตัวที่แบบเก่งมากนะ skill ที่ 2 ของน้องเนี่ยเป็นการโจมตีหมู่นะครับ 2-3 ครั้ง การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นการแบบแปะในเรื่องของ buff พิษ2 turn เนาะ แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับผมหากตัวของน้องเองอ่ะมีเลือด70%ขึ้นไปนะครับ 70%ขึ้นไปก็คือต่ำกว่าไม่ได้ต้องมากกว่า 70%ขึ้นไปเนาะ ตัวของน้องเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ จะติดสถานะยั่วยุบนหัวนะครับผมทำให้ศัตรูมาตีตัวของน้องเนาะประมาณนั้นนะครับในขณะที่ศัตรูมาโจมตีด้วย skill เป้าหมายเดี่ยว 1 ครั้ง นอกจากนี้นะครับเมื่อถูกโจมตีใน turn ของศัตรูเรามีโอกาสจะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับผมซึ่งการเคาน์เตอร์เนี่ยความเสียหายเนี่ยจะแรงตามค่า HP สูงสุดของตัวเราเองด้วยนะครับผมเท่ากับจำนวนครั้งที่ถูกโจมตีมีโอกาส 30% ที่จะเป็นการเกราะแตกศัตรูลง1 turn นั่นเองครับก็สรุปให้ฟังง่ายๆถ้าเลือดต่ำถ้าเลือดสูงกว่า 70% ก็จะเป็นแบบ ก็จะมีสถานะยั่วยุอยู่บนหัวแล้วถ้าศัตรูมาตีน้องปั๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการเคาน์เตอร์กลับนะครับจะเป็นการตีสวนแล้วก็จะเป็นการเกราะแตกได้นั่นเองครับเป็นตัวเองที่จะเรียกได้ว่าโคตรมหาเทพทุกคน <laughs> มันคือโคตรมหาเทพ Guild War Sig War ตัวเนี้ยที่ผมเจอเนี่ย rune เยอะมากเป็น Extra Turn ก็เจอ stun ก็เจอนะครับแล้วแต่ว่าคนจะใส่กันแบบไหนแต่ส่วนมากผมเจอ stun กันเยอะนะครับ stun นี่คือแบบแทบอ้วก <laughs> stun นี่คือแทบอ้วกแล้วก็เป็นตัวที่ RNG สูงมากด้วยนะเอาจริงๆนะครับผมประมาณนี้ถ้าจะให้เรียงระดับความเก่ง5ธาตุนี้นะผมมองว่าธาตุมืดเนี่ยคือ the best นะครับผมให้ที่1เลยจริงๆให้ที่1เลยจริงๆแล้วก็ที่2 ที่2เนี่ยผมให้เป็นตัวธาตุแสงอันนี้เก่งนะครับผมส่วนที่3ผมให้ลมเล่นง่ายลมมันมีความแบบเล่นง่ายไปได้ง่ายเงี้ยก็จะมีความแบบเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่4ผมให้เป็นธาตุไฟนะครับผมส่วนสุดท้ายก็คือเป็นตัวของธาตุน้ำธาตุน้ำผมมองว่ามัน mechanic มันเฉพาะเกมจริงๆอ่ะผมก็เลยแอบไม่ค่อยเชียร์จริงๆนะครับก็รู้สึกว่ามันเล่นยากพอสมควรนะสำหรับตัวของธาตุน้ำนั่นเองนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ